ทุกปีวันที่ 13 เมษายน ก็จะมาทำบุญใหญ่ประจำปีที่วัดพระพิเรนทร์ พอช่วงบ่ายก็จะเป็นพิธีฌาปนกิจพระสงฆ์สามเณรไร้ญาติ ก็จะมีรายชื่อรวบรวมตลอดทั้งปีอยู่ที่หน้าศาลา พอฟังสวดเสร็จก็จะเดินไปรับดอกไม้จันทน์แล้วก็เดินขึ้นไปวางดอกไม้จันทน์ร่วมกัน
นะครับไม่ได้ประชาสัมพันธ์แต่อย่างใด ถ้าบางท่าน เดินทางมา ทำบุญอุทิศให้พระคุณเจ้าทั้งหมดด้วยเช่นกัน
ก็ถือเป็น mission ประจำปีนะคะ ใครสนใจก็ไปกันได้